ทำไปทำไป
โอ้ยเนาะ
งานเร่งงานเร่งงานเร่ง อย่าเล่นกันเดี๋ยวส่งไม่ทัน
บ่ได้เล่นเด้อ
ครับรีวิวการตอกจอนะครับของร้านอดุลเดชโปรเจคเตอร์นะครับ นะครับออเดอร์เพียบเลยครับเร่งให้ทันส่งสงกรานต์นะครับผม เร่งเต็ม speed นะครับ
น้อง
นะครับปิดเทอมเอาให้ผอมกันไปเลยนะครับปิดเทอม ตอกไป
หนูใส่ตะไคร้อยู่ครับ
ครับ
ก็หวังด้วยนี่
ตัวนี้ ที่เร่งตอกอยู่นี้เป็นจอแปดเมตร scope นะครับผม ตอนนี้แปดเมตร scope เรามีนะครับในสต็อกอยู่ ห้าจอนะครับผมสั่งกันได้เลยนะครับ ส่วนจอนี้ลูกค้าสั่งพิเศษครับเลยต้องเร่งตอกครับ
พ่อครับ
ส่งส่งให้วันนี้เลยนะครับ
ไลฟ์สดเลยไหมครับ
ไม่เป็นไรลูก นะครับ พนักงาน ใส่รูตาไก่นะครับ มั่นใจได้นะครับรูตาไก่เราตอนนี้เราทำแบบใหม่แล้วนะครับผมดึงไปเลยครับไม่มีหลุดไม่มีขาดนะครับ นะครับแต่ก่อนนี้เราใช้ตาไก่นะครับของร้าน ร้านร้านหนึ่งครับแล้วมันรูมันหลวมครับกลายเป็นว่าต่อตาไก่แล้วมันหลวมมันหลุดครับแต่ตอนนี้เราสั่งทำพิเศษจากร้านเหล็กเลยนะครับ นะครับเอาให้แน่นเลยครับตอนนี้ ไม่มีหลุดแน่นอนครับ รุ่นก่อนๆนี้นะครับเราไปสั่งร้านทำให้แล้วเขาทำให้ไม่ดีครับเราเลยต้องสั่งร้านเหล็กนะครับกึ่งนะครับกึ่งตุ๊ดตู่แล้วก็ตัวตอกชุดตอกตะไก่ใหม่ทั้งหมดเลยครับ
มั่นใจในอดุลเดช
ครับคราวนี้เรื่องรูตาไก่เรานี่แน่นแน่นอนนะครับผมสั่งทำพิเศษแล้วนะครับ ดูจากการต่อนะครับและการดึงนะ นะครับแน่นแน่ครับ ขอจบการรีวิวตอกตาไก่และการส่งจอในวันนี้นะครับ